สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องทุเรียนนะครับ ผลไม้ที่เราภูมิใจ แต่ว่าเอ่อกำลังมีปัญหาใหญ่เหมือนกัน ปัญหานั่นก็คือแมลงศัตรูพืชหลายตัว มันเริ่มเรียกว่าดื้อยาฆ่าแมลง
ใช่ค่ะ เป็นปัญหาใหญ่จริง ๆ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าไอการดื้อยาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วเอ่อมันเกิดขึ้นได้อย่างไง แล้วทำไมเกษตรกรถึงยังต้องใช้ยาฆ่าแมลงเยอะขึ้นเรื่อยๆ เห็นว่านำเข้ากันเป็นแสนตันต่อปีเลย
ค่ะ เรื่องการดื้อยาฆ่าแมลงเนี่ยจริง ๆ มันเป็นการปรับตัวทางพันธุกรรมของแมลงเองนะคะ เพื่อให้รอดจากสารเคมีที่เราใช้กัน
อ๋อ ปรับตัวเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือพอเราใช้ยาตัวเดิมซ้ำๆ แมลงตัวที่ทนได้โดยธรรมชาติ มันก็จะรอด แล้วก็ส่งต่อยีนที่ทนทานเนี่ยไปให้ลูกหลาน พอนานๆเข้ายาเดิมๆ ก็เริ่มใช้ไม่ค่อยได้ผล
เหมือนเราไปเร่งให้มันเก่งขึ้นเองเลยนะครับเนี่ย
ประมาณนั้นเลยค่ะทำให้ต้องเพิ่มยา หรือไม่ก็ต้องเปลี่ยนไปใช้ยาที่แรงกว่าเดิม ซึ่งปัญหานี้เจอกันทั่วโลกเลยค่ะ ในไทยก็หนักขึ้นเรื่อยๆ
โอ้ ฟังดูน่ากังวลนะครับ แล้วกลไกที่มันใช้เอาตัวรอดจากยานะครับ มันทำยังไง
เมตาบอลิซึม
เมตาบอลิซึม
ค่ะ คือเอ่อแมลงมันสร้างเอนไซม์พิเศษขึ้นมาหลายตัวเลยค่ะ เอนไซม์พวกนี้มันเก่งมาก สามารถทำลายพิษยาได้เร็วขึ้น หรือว่าจับยาไว้ไม่ให้ออกฤทธิ์ เหมือนมันมีระบบดีท็อกซ์หรือระบบล้างพิษของตัวเองที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อ่า มีระบบล้างพิษในตัวเลย โอ้โห ไม่ธรรมดา และอีกแบบล่ะครับ
อีกแบบคือการดื้อยาแบบเป้าหมายค่ะ อันนี้คือเออตัวยาฆ่าแมลงเนี่ยปกติมันต้องไปจับกับจุดสำคัญในระบบประสาทหรือส่วนอื่น ๆ ของแมลงใช่ไหมคะ
ครับครับ
แต่พอมันเกิดการกลายพันธุ์ไอ้ตรงจุดที่ยาต้องไปจับเนี่ยมันเปลี่ยนรูปร่างไปทำให้ยาจับไม่ได้หรือจับแล้วก็ไม่เกิดผลอะไร เหมือนลูกกุญแจมันไขเข้าแม่กุญแจไม่ได้แล้วอะนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนเปลี่ยนรูกุญแจ ยาเดิมก็ใช้ไม่ได้
ใช่ค่ะ อย่างเช่นการกลายพันธุ์ที่ชื่อ เค ดี อาร์ ที่ทำให้แมลงดื้อยาไพริทรอยด์ที่เป็นยาที่นิยมใช้กันมาก
พอเข้าใจกลไกพวกนี้แล้วเอ่อมันส่งผลกระทบกับสวนทุเรียนจริง ๆ จัง ๆ ยังไงบ้างครับ โดยเฉพาะกับแมลงตัวร้ายๆ ที่เราเจอบ่อย
กระทบเยอะเลยค่ะ อย่างเพลี้ยแป้งตัวเล็กๆ ขาวๆ ที่มีไข่นวลๆเคลือบตัวเนี่ย
ๆ อ่า ตัวนี้เจอบ่อย
ใช่ค่ะ ตัวมันเล็ก ยาเข้าถึงยากอยู่แล้ว เพราะมีไข่เคลือบ แถมชอบหลบตามซอกใบซอกผล พอมันดื้อยาเพิ่มอีกก็ยิ่งคุมยากไปใหญ่ ที่สำคัญคือถ้ามีเพลี้ยแป้งติดไปกับผลทุเรียนส่งออกเนี่ย ประเทศปลายทางเขาไม่รับเลยนะคะ อาจจะโดนตีกลับได้เลย
โห เรื่องใหญ่เลยนะครับเนี่ย
ค่ะ แล้วก็มีเพลี้ยไฟอีก ตัวนี้ก็ปรับตัวเก่ง ถ้าใช้ยาเดิมๆซ้ำๆบ่อยๆ นี่ดื้อยาไวมาก
เพลี้ยไฟนี่ทำลายตรงไหนครับ
พวกนี้ชอบทำลายส่วนอ่อนๆ ค่ะ ใบอ่อน ยอดอ่อน หรือผลอ่อน ทำให้ทุเรียนโตไม่ดี ใบหงิกงอ ผลก็เป็นน้ำจีบเสียรูปทรงไปเลย
ครับ แล้วตัวที่น่ากลัวสุดๆเหรอครับ พวกหนอนเจาะ
ใช่เลยค่ะ หนอนเจาะเมล็ด หรือหนอนเจาะผลทุเรียน พวกนี้คือตัวทำลายผลผลิตโดยตรงเลย เจาะเข้าไปกินข้างใน
แค่คิดก็เสียหายแล้วนะครับ
มากค่ะ พอหนอนพวกนี้มันเริ่มดื้อยา การจะควบคุมก็ยากขึ้นแบบโอ้โห หลายเท่า เกษตรกรอาจจะต้องฉีดพ่นบ่อยขึ้น หรือใช้ยาที่แรงขึ้น ซึ่งก็แน่นอนว่าต้นทุนก็เพิ่ม ความเสี่ยงเรื่องสารตกค้างก็มากขึ้นตามไปด้วย
ฟังดูเป็นปัญหาที่มันโยงกันไปหมดเลยนะครับ ผลผลิตลด ต้นทุนเพิ่ม สิ่งแวดล้อมก็แย่ลง แมลงดีๆอาจตายไปด้วย สารเคมีตกค้างอีก
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ คือมันกระทบเป็นวงกว้างจริง ๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องในสวนแล้ว
แล้วเราจะจัดการกับปัญหานี้ยังไงดีครับ มีทางออกที่มันยั่งยืนกว่านี้ไหม
มีค่ะ ทางออกที่ทั่วโลกแนะนำกันตอนนี้ก็คือ การจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน หรือที่เรียกว่า ไอ พี เอ็ม
ไอ พี เอ็ม
Integrated Pest Management ค่ะ คือเราจะไม่พึ่งสารเคมีอย่างเดียวแล้ว แต่จะใช้หลาย ๆ วิธีร่วมกันอย่างชาญฉลาด เพื่อควบคุมแมลงศัตรูพืชให้อยู่ในระดับที่ไม่เสียหายมาก
ฟังดูดีครับ แล้วหัวใจหลักของ ไอ พี เอ็ม ที่จะช่วยเรื่องดื้อยานี่คืออะไรครับ
อย่างแรกเลยที่สำคัญมาก ๆ คือการสลับกลุ่มยาค่ะ หรือ insecticide rotation
สลับกลุ่มยา
ใช่ค่ะ คือไม่ใช้ยาฆ่าแมลงที่มีกลไกการออกฤทธิ์หรือ mode of action เอ็ม โอ เอ แบบเดิมซ้ำๆติดต่อกัน ต้องวางแผนเลยว่าจะใช้ยา เอ็ม โอ เอ กลุ่มไหนสลับกับกลุ่มไหน เพื่อไม่ให้แมลงมันปรับตัวทัน หรือสร้างความต้านทานต่อยาตัวใดตัวหนึ่งได้ง่าย
อันนี้ต้องวางแผนดีๆเลยนะครับ ต้องรู้เรื่องกลไกยาด้วย
ๆ ใช่ค่ะ ต้องอาศัยความเข้าใจนิดนึง แต่ก็มีข้อมูลจากกรมวิชาการเกษตร หรือผู้เชี่ยวชาญช่วยแนะนำได้ค่ะ
แล้วนอกจากสลับยา มีวิธีอื่นในแนวทาง ไอ พี เอ็ม อีกไหมครับ
มีค่ะ อีกแนวทางที่น่าสนใจมากคือ นวัตกรรมชีวภาพ
ชีวภาพ หมายถึงพวกชีวภัณฑ์
ใช่ค่ะ อย่างเช่นการใช้เชื้อราดี อย่างบิเวเรียบาเซียนาที่เป็นศัตรูตามธรรมชาติของแมลงหลายชนิด มันจะเข้าไปทำให้เพลี้ยหรือหนอนป่วยตายเอง ปลอดภัยกับคนและสิ่งแวดล้อมมากกว่าเยอะ
อ๋อ ใช้เชื้อรากำจัดแมลง
ค่ะ หรือการใช้ฟีโรโมน ซึ่งเป็นสารล่อแมลงเพศตรงข้าม เอามาใช้ในกับดักเพื่อจับแมลง หรือใช้รบกวนการผสมพันธุ์ทำให้มันหาคู่ไม่เจอ ประชากรก็จะลดลง
น่าสนใจมากครับ เป็นวิธีที่เป็นมิตรกับธรรมชาติมากขึ้น
แต่ทั้งหมดนี้ต้องทำควบคู่ไปกับการเฝ้าระวังนะคะ คือต้องหมั่นสำรวจแปลง ดูว่ามีแมลงอะไรระบาดแค่ไหน แล้วก็ติดตามข้อมูลเรื่องการดื้อยาในพื้นที่ตัวเองด้วย เพื่อจะได้ปรับแผนรับมือได้ทัน
สรุปแล้วการดื้อยาของแมลงนี้มันเหมือนเป็น เป็นบทเรียนที่ธรรมชาติสอนเราจากการที่เราใช้ยาเคมีหนักๆมานานสินะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นความท้าทายใหญ่ของเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียน และภาคเกษตรไทยโดยรวมเลย
แล้วการรับมือก็ต้อง
ต้องอาศัยความเข้าใจค่ะ ทั้งเรื่องชีววิทยาแมลง กลไกการดื้อยา แล้วก็ต้องมองภาพรวม มองผลกระทบระยะยาว การผสมผสานหลาย ๆ วิธี ทั้งหมุนเวียนยา ใช้ชีวภัณฑ์ จัดการสวนให้ดี เฝ้าระวัง อันนี้คือทางที่ยั่งยืนกว่าแน่นอน ไม่มีทางลัดหรือยาวิเศษตัวเดียวที่แก้ได้ทุกอย่างตลอดไปหรอกค่ะ
อืม น่าคิดตามเลยนะครับ เหมือนเรากำลังวิ่งแข่งกับวิวัฒนาการของแมลงอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราพึ่งแต่ยาเคมีอย่างเดียว สักวันก็คงถึงทางตัน คำถามทิ้งท้ายให้เราไปคิดกันต่อก็คือ แล้วเราจะสร้างสมดุลระหว่างการปกป้องผลผลิตทุเรียนคุณภาพดี กับการรักษาสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนของเกษตรกรได้ยังไง และจะมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆอีกไหม ที่จะมาช่วยเราในการต่อสู้ครั้งนี้ในอนาคต ก็น่าติดตามครับ